สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ วิถีชีวิตชัยสไนเปอร์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทิวทัศน์นะครับของอ่างเก็บน้ำ วันนี้ผมก็ไม่ได้ที่จะมาตามล่าหรือว่าตามหาปลานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสถานที่นะครับ ที่วันหน้าผมจะมายิงปลาหรือเรียกง่ายๆ คือว่ามาหาปลานะครับ แล้วก็ก่อนอื่นผมต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ที่ยังเข้ามาติดตามผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ ที่ผมห่างจากการทำคลิปมาในระยะเวลา 1 ปีนะครับ คือว่าตอนนั้นผมอยู่เกาหลีนะครับ ผมได้ทำงานของตัวเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาประเทศไทยแล้วนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะพยายามที่จะทำคลิปบ่อยๆ ให้ทุกท่านนะครับ ได้มาดูกันนะครับ ได้มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมจะรีวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ อำเภอเชียงของนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ กดติดตามให้กับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่างเก็บน้ำ นี่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ ใหญ่มาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำจะขึ้นมาถึงจุดนี้เลยนะครับ ขึ้นมาถึงจุดนี้ ขึ้นสูงมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็แถวๆนี้จะมีปลาเยอะมากนะครับ มีปลาเยอะมาก ช่วงที่จากตรงนี้นะครับ ข้างหน้าถึงไปถึงข้างบนนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ เขาจะห้ามจับปลานะครับ เป็นปลาอนุรักษ์ครับ ห้ามจับปลา แล้วก็หลังจาก 500 เมตรไปขึ้นสู่ข้างบนนู่นนะครับ ก็จะสามารถจับได้นะครับ ตกได้ครับ ปล่อยตะข่ายได้ครับ ยิงได้ครับ หาได้ครับ นี่นะครับก็เป็นธรรมชาติแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับ จะมีสองเส้นทางนะครับ น้ำต้นน้ำเส้นทางนี้ก็อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเส้นทางก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ปลาเยอะมากปลากระโดดครับปลากระโดดเต็มหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขออภัยทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นระยะเวลา1 ปีนะครับ แต่หลังจากนี้ไปผมก็จะพยายาม ทำบ่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามผมนะครับ ได้ชมคลิปดีๆนะครับ ได้ชมคลิปธรรมชาตินะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนช่องแล้วนะครับ เพิ่มเติมมาคือวิถีชีวิตนะครับ ของชัยสไนเปอร์นะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายวิวสวยๆให้กับทุกคนดูนะครับ มากันเลยครับเรามาต่อกันเลยนะครับว่าตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับข้างหน้าของอุทยานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักรถของชาวบ้านนะครับที่จะมาหาปลานะครับ เขาจะพักรถในจุดนี้นะครับแล้วก็ เดินเลาะไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็น วิวสวยมาก เขาจะปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆเพื่อจะ ดูแต่งเติมทิวทัศน์แต่งเติมธรรมชาติให้ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ระบายน้ำนะครับถ้าเวลาช่วงหน้าฝนนะครับ จะระบายน้ำจากตรงนี้ออกไปนะครับเพื่อจะ เอาน้ำในจุดนี้ไปใช้ในการเกษตรนะครับ นี่นะครับน้ำจะไหลลงไปจุดนี้ ไปใช้กับการเกษตร เช่นไร่นานะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ สวยงามครับทิวทัศน์ข้างหน้าสวยงามครับ โอ้โหสวยงามมาก ธรรมชาติ อุดมไปด้วยธรรมชาตินะครับ ต้นโพนะครับต้นไทรใหญ่หนึ่ง ต้นตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ ต้นไม้สวยงาม โอ้โห ว้าวมีรูปปั้น ช้างด้วยเป็น รูปปั้นสององค์นะครับอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าข้างหน้าจะเป็น อย่างไรนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ นี่นะครับ โอ้โห มีป้ายบอกด้วยนะครับ นี่นะครับ มีป้ายบอกด้วย นี่นะครับ ปลาเยอะมากดูนะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็น ข้างล่างนี้จะเป็นเรือของชาวบ้านนะครับ ที่จะ ใช้สัญจรขึ้นบนหัวเขื่อนเพื่อจะไป หาปลาข้างบนนะครับ แล้วก็ หาหน่อมงหน่อไม้นะครับ ตามธรรมชาติหรือว่าหาเห็ดของชาวบ้านนะครับ เขาจะใช้เรือสัญจรกันนะครับ ฝั่งนี้ครับ เขาจะไม่ค่อยใช้รถกันนะครับ สองฝั่งนะครับ เพื่อมีเรือจอดไว้สองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ วิวธรรมชาติครับ สวยงาม สวยงามมาก ธรรมชาติบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราลองเดิน ลงข้างล่างไปดูกันนะครับว่า มีปลาเล็กปลาน้อยอยู่ ข้างๆฝั่งหรือเปล่านะครับ ไปเลยกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูนะครับ ลองเดินดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเรือของชาวบ้าน เดี๋ยวเราจะ ลงฝั่งนี้นะครับ ว้าว สวยมากข้างล่าง ธรรมชาติมีรอย ของวัวของควายด้วยน่าจะมากินน้ำ รอยหมามีหมาด้วยนะครับ มีหมาตัวหนึ่งหมาใครเอ่ย นี่ มีลมนิดหน่อยวันนี้ หมามาหาอะไรกินเอ่ย หมา มีหมาใครไม่รู้เดินเข้าตรงนี้แล้ว วันนี้ลมแรงครับลมแรง ไม่เห็นปลาลอยนะครับวันนี้มีลม ถ้าไม่มีลมน่าจะมีปลาลอยขึ้นนะ โอ้โห ลึกนะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ นี่เป็นเรือชาวบ้าน ที่จอดทิ้งไว้ เพื่อใช้ในการสัญจรนะครับไปไปมาๆนะครับ ว้าวมีที่ใส่ปลาด้วย เรือชาวบ้านครับ โอ้เสียงปลากระโดดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยนะครับขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วครับ มากันเลยครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังเข้ามาติดตามผมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับส่วนคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรเด็กทุกคนช่วยติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ว่า ผมจะไปถ่ายทำอะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมขอฝากช่องนี้หน่อยนะครับก่อนจะลากันนะครับ วิถีชีวิตนะครับชัยสไนเปอร์นะครับขอขอบคุณครับติดตามกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ